สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม วันนี้ร้อนเลยทีเดียวครับ บ้านผมนี่ฝนไม่ตกเลย คลิปนี้จะมาพาเพื่อนมาดูว่า ลังกุ้งกับลังปลาแซลมอน ผมยกตัวอย่างแค่2อย่างนะครับ ต่างกันตรงไหน มันต่างกันยังไง มันก็ลังเหมือนกัน ทีนี้สำหรับเพื่อนที่ไม่เคยดูคลิปผมนะ ผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี 2017 ซึ่งก็ไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ยอะไรทั้งนั้น ก็ปลูกผักใส่ปุ๋ยก็เก็บขายเลยรอบเดียวแค่นั้นครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องกล่องครับสำหรับเพื่อนๆที่มือใหม่ก็คาใจนะว่า มันต่างยังไง มาดูครับ ขออนุญาตสลับกล้องครับผม มาเดี๋ยวพาไปดูผักต้นเล็กๆผม ซึ่งผักต้นโตมันอยู่หลังสวนนู่นเนี่ยผมขี้เกียจเดินไปเนาะแต่พูดเรื่องลังนี่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็ ไม่ใช่คนที่เข้าใจอะไรยากหรอก ทีนี้มาดูนะครับ ลังกุ้งกับลังปลาแซลมอนเนี่ยมองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่ามันต่างกันเพราะว่าด้วยขนาดเนาะลังปลาแซลมอนเนี่ยมันก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้าลังกุ้งเนี่ยมันก็จะ ผืนผ้าไม่ชัดเท่าไหร่ ทีนี้มาดูครับมันต่างกันตรงไหน หลายๆคนก็มองง่ายๆมันต่างที่ขนาดมันต่างที่จำนวนต้นในการปลูกแต่ลึกๆอย่างผมปลูกขายเนี่ย ผมไม่ได้มองแค่ต่างกันเรื่องแค่นั้นหรอกนะครับ มันต่างกันเรื่องที่ผมจะพูดก็คือการเก็บอุณหภูมิครับตรงนี้เพื่อนๆที่อยู่ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนืออีสานจะต่างกันเพราะอุณหภูมิไม่เหมือนกันเนาะผมอยู่อีสานผมอยู่บุรีรัมย์บ้านผมร้อนมาก ผมปลูกลังกุ้งเนี่ยเมื่อก่อนผมมีลังกุ้งก็หลักร้อยลังเหมือนกันผมให้คนอื่นไปหมดแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ผ่านหน้าร้อน เนื่องจากว่าอุณหภูมิในกล่องเนี่ยมันสูงมันไม่เหมือนลังปลาแซลมอนที่เขาสามารถ เก็บอุณหภูมิข้างในได้ดีกว่าคือคงอุณหภูมิได้ดีกว่าแค่นั้นแหละครับ สิ่งที่เขาต่างกันนะครับมันจะเห็นผลตอนไหน ก็ตอนนี้ยังปลูกได้อยู่เลยมันจะเห็นผลช่วง ฤดูร้อนครับ ฤดูร้อนจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่า มันมีผลขนาดไหนแบบไหนยังไงเพราะว่าฤดูฝนฤดูหนาวปลายฤดูหนาวอะไรพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้ร้อนแบบเหมือนฤดูร้อนที่มันร้อนแผดเผาเลย มันก็จะไม่เห็นผลเท่าไหร่ อย่างช่วงนี้ก็ปลูกได้ครับลังกุ้งลังปลาปลูกได้เหมือนกันแต่ถ้าปลูกขายเหมือนผม หน้าร้อนก็ต้องมีผักขายหน้าไหนก็ต้องมีผักขายการเลือกลังสำคัญครับลังกุ้งกับลังปลาเหตุผลที่เขาเก็บอุณหภูมิได้ต่างกันก็คือเนื้อของโฟมครับเนื้อโฟมมันไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ที่ขนาดของลังไม่ใช่ที่ขนาดความหนาอย่างเราทำบ่อเนาะปลูกแบบบ่อบางทีเราซื้อโฟมหนามาก็จริงแต่ทำไมมันเก็บอุณหภูมิได้ไม่เท่ากับ ลังปลาแซลมอนอันนี้ก็เพราะว่า เนื้อของไอ้ โฟมเนี่ยมันต่างกันครับแค่นั้นแหละครับเหตุผลเดียวที่ผมตอบเพื่อนๆก็คือ มันคงอุณหภูมิได้ดีกว่ากันคนละเรื่องเลยในส่วนตรงนี้ระหว่างลังกุ้งกับลังปลาก็เลือกใช้เอาครับถ้าหาไม่ได้ลังกุ้งก็ทดลองปลูกได้ครับแต่พอไปเจอฤดูร้อนมันก็จะปลูกยากกว่า บางทีก็เป็นเพราะอันนั้นบางทีก็เป็นเพราะอันนี้ ก็ดูเอาครับเพราะว่าการเริ่มปลูกผักที่ดีก็คืออุปกรณ์เราเนี่ย มันต้องดีมันต้องง่ายต่อการปลูก มันต้องเอื้อสำหรับการปลูกสำหรับเรา แค่นั้นเลยครับ ปรับใช้เอานะครับในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แชร์ประสบการณ์เรื่องลังกุ้งลังปลาแซลมอน แค่นี้นะครับ ง่ายๆสั้นๆสำหรับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ